สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการ Health Addict Review วันนี้นะคะเราจะมารีวิวอวัยวะที่ สามสิบสาม สามสิบสี่ หรือ สามสิบห้า เพราะว่าสถานการณ์โรคระบาดในตอนนี้นะคะทำให้เราต้องมีอวัยวะเพิ่มมากมาย เช่นแมสนะคะ แมสนี่ก็จะเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของเราอยู่แล้ว ต่อมานะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไม่ว่าจะเป็นแบบเจลหรือว่าแบบสเปรย์นะคะ ทุกวันนี้เราไม่รู้ว่าเชื้อโรคมันอยู่ที่ไหนบ้าง เราไปจับอะไรมาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องล้างมือทำความสะอาดมือ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าแอลกอฮอล์เอทิลแอลกอฮอล์แล้วก็เมทานอลมันคืออะไรนะคะ วันนี้เราจะมาบอกให้ฟังนะคะว่าแอลกอฮอล์ผลิตมาจากวัตถุดิบธรรมชาตินะคะ เช่นน้ำตาลพืชซากอ้อยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มาทำกระบวนการกรองให้กลายเป็นแอลกอฮอล์นั่นเอง และนอกจากเอทิลแอลกอฮอล์แล้วนะคะ แอลกอฮอล์ก็ยังมีอีกสารหนึ่งที่เป็นสารอันตรายต่อผิวหนังของเรานะคะ ชื่อว่าเมทิลแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ เป็นสารที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะคะ ถ้าสูดดมเข้าไปก็จะเป็นอันตรายต่อเยื่อบุโพรงจมูกของเรานะคะ มีการวิจัยนะคะว่าแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อได้ดีกว่าแอลกอฮอล์ที่มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือแอลกอฮอล์ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอเราหยดใส่มือปุ๊บมันก็สามารถจะแบบระเหยไปเลยโดยที่ยังไม่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ แต่ว่าแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีความระเหยช้านิดนึงทำให้การทำงานของแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถฆ่าเชื้อโรคที่อยู่บนพื้นผิวนั้นๆได้นั่นเอง เรามาเริ่มที่เจลกันเลยอย่างแรกนะคะ เป็นขององค์การเภสัชกรรมนะคะทำเจลแอลกอฮอล์มาชื่อว่า จี พี โอ แอลกอฮอล์เจลนะคะ บนขวดเนี่ยจะเขียนว่ามีส่วนประกอบของแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วก็สามารถฆ่าเชื้อโรคได้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยดีกว่า กดหนึ่งปั๊ม ตัวเจลมีความเป็นเจลอยู่นะคะ แล้วก็ถูให้ทั่วมือ เราก็ต้องรอเวลานะคะ ประมาณ สิบ วิด้วยการทำท่านี้ค่ะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ่ะเรามาดูความเหนียวของมันนะคะ ว่าสามารถแห้งเร็วไหมหรือว่ายังเหนียวอยู่นะคะ ด้วยการแปะขึ้นมาอย่างนี้ โอเค ถือว่าทำได้ดีนะคะ แห้งเร็วมาก จะเป็นกลิ่นของแบบแอลกอฮอล์เลยอะปริมาณสุทธิอยู่ที่ สี่ร้อย กรัม ราคาก็จะอยู่ที่ เก้าสิบ บาท อันนี้หาซื้อได้ที่ร้านขายยาทั่วไปนะคะ แบรนด์ต่อมานะคะ ชื่อว่าเบซูโตะซึ่งเขาเคลมว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคโควิดได้ด้วยแบบผ่าน lab test มาแล้วด้วยนะคะ เขามีเบนซาโคเนียมนะคะ ฆ่าเชื้อแทนแอลกอฮอล์นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า พอหยดเสร็จแล้วแล้วเราก็ถูนะคะ ซึ่งเบนซูโตะนะคะ เขาบอกว่ามันป้องกันเชื้อยาวนานด้วย thin film technology นะคะ จะเป็นฟิล์มปกป้องมือเราไว้ แล้วมาทดสอบความเหนียวกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง ปึ้ง ปึ้ง ทุกคนเราเป็นสไปเดอร์แมนแล้วตอนนี้ มือเราเหนียวมาก ด้วยความเหนียวอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ส่วนกลิ่นนะคะ ถ้าใครนึกไม่ออกจะกลิ่นเหมือนลูกอมเมนทอสนิดนึง หอมแบบ cooling mint มากเลย ปริมาณนะคะจะอยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แบรนด์ต่อมานะคะ จะเป็นวัสลีนนะคะ ตอนนี้เขาก็มาทำเป็นเจลล้างมือแล้วนะคะ ซึ่งหลอดนี้เราซื้อมาในราคา สามสิบห้า บาท ปริมาณสุทธิอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ อันนี้จะมีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้จะให้ความรู้สึกว่าเย็นๆ ส่วนกลิ่นคือกลิ่นแบบแอลกอฮอล์เลยอะเรามาลองวัดกระดาษของเราต่อ อ่ะ มีความเหนอะๆนิดนึง ต่อมานะคะเป็นแบรนด์ที่ทุกคนเนี่ยให้ความไว้วางใจเรื่องฆ่าเชื้อโรคของเขาเลยนะคะ นั่นก็คือเดตตอนั่นเองนะคะ เดตตออันนี้จะเป็นเจลล้างมือสูตรอนามัยนะคะ ที่เขาบอกว่าสูตรหอมผสมอะโลเวล่าผ่านการทดสอบจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังนั่นเองนะคะ ล้างมือโดยไม่ต้องใช้น้ำไม่เหนียวมือลดการสะสมของแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลิ่นไม่ได้เหมือนเดตตอจะเป็นกลิ่นเหมือนอะโลเวล่าจางๆ เรามาทดสอบกัน นี่แห้งไวมาก สุดยอด ปริมาณสุทธิอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสอง บาท พกพาสะดวกสามารถใส่กระเป๋าเดินทางไปไหนได้สบาย และที่สำคัญแห้งไวไม่เหนียวเหนอะหนะของจริง ต่อมานะคะเป็นแบรนด์ สาม เอ็ม นะคะ สาม เอ็ม Neck Care ก็มีเป็นเจลแอลกอฮอล์เช่นกันนะคะ และที่สำคัญก็คือมีส่วนผสมของอะโลเวล่าด้วยนะคะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ อันนี้เขาจะบอกเลยว่ามีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ anti bacteria เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วย เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า อันนี้เหมือนน้ำมากเลยอะมีกลิ่นแอลกอฮอล์นิดนึง แล้วก็ผสมกับกลิ่นอะโลเวล่าหน่อยๆ โอเค ก็ถือได้ว่าใช้เวลาในการแห้งค่อนข้างเร็วนะคะ แต่ถ้าตัวเจลทั้งหมดที่ลองมานะคะ ตัวที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นเดตตอเลย ให้ ห้า เต็ม ห้า ให้ สิบ เต็ม สิบ ส่วนรองลงมาก็จะเป็น Nexcare สาม เอ็ม นะคะ ถือว่าทำได้ดีอยู่ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็ไล่เลี่ยกันไป ต่อมานะคะจะเป็นแอลกอฮอล์แบบที่ฟ้าชอบใช้มากเลยนั่นคือสเปรย์แอลกอฮอล์นั่นเองนะคะ ซึ่งสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยก็คือจะสามารถทำให้เราแบบใช้งานง่ายหยิบมาปุ๊บเราพ่นเลย แล้วเราก็ถูถูถูปั๊บแห้งจบ อันแรกเลยนะคะ เป็นแบรนด์ของ เคียวซิสนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นน้ำๆใสๆแบบนี้ เดี๋ยวเราลองมาฉีดเลยดีกว่า อันเนี้ยข้อดีของมันคือมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นแบบไม่ได้ไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์เลย อันนี้หอมมาก เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เคียวซิสนะคะเขาบอกว่ามีอะโลเวล่าด้วยนะคะ ซึ่งอะโลเวล่านี่ก็จะช่วยความชุ่มชื้นของมือนะคะทำให้มือเราไม่แห้ง ราคาจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาท สามารถหาซื้อได้ที่ร้านบูธวสันต์นะคะ แล้วก็ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปนะคะ ปริมาณก็จะอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ถือว่าคุ้มแล้วก็อันนี้ดีมากเพราะว่ามีกลิ่นหอมด้วย แบรนด์ต่อไปนะคะจะเป็นแบรนด์ Dermation Plus นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เขาจะขายอยู่ในร้านวัสันนั่นเอง ราคาก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้า บาทนะคะ ปริมาณสุทธิจะอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราลองมาฉีดกันเลยดีกว่า กลิ่นนะคะค่อนข้างที่จะเป็นแบบแอลกอฮอล์มากเลย แล้วก็เขาจะเขียนว่ามีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเอทิลแอลกอฮอล์ด้วยเขียนไว้อยู่ตรงนี้ ป้องกันแบคทีเรียและเชื้อไวรัสต่างๆได้ ความแห้งเร็วนี่ก็คือแห้งเร็วมาก แต่ว่ากลิ่นแอลกอฮอล์คือแบบตีจมูกเลย เดอร์มาชั่นพลัสนะคะ มีสารพาราเบนนะคะ ใครที่แพ้สารพาราเบนนะคะ ก็ควรที่จะลองก่อนใช้นะคะ เวลาลองเราลองที่ใต้ท้องแขนก็ได้นะคะ ฉีดไปอย่างนี้ สัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วดูว่ามันจะเป็นผื่นแพ้ขึ้นหรือเปล่าต่อมานะคะจะเป็นแบบกระป๋องที่แบบสุญญากาศมาเลยนะคะ ยี่ห้อแรกเลยจะเป็นสหการแอลกอฮอล์เนี่ยหัวสเปรย์ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพ่นให้ดู อันนี้คือกลิ่นแอลกอฮอล์ล้างแผลเราเลยอะแห้งเร็วมาก รู้สึกว่าแบบมือสะอาดแล้วอะมือไม่ลื่นไม่เหนียวเลย ปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคา ห้าสิบเก้า บาท สามารถหาซื้อได้จากร้านขายยาทั่วไปเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแบรนด์แอลโก้นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอันนี้จะเป็นแอลกอฮอล์ที่แบบว่ามาจากส่วนผสมของธรรมชาติแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีสารตกค้างแน่นอนนะคะ ซึ่งเขาทำมาจากกากน้ำตาลนั่นเองนะคะ ส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ เขาจะบอกอยู่ว่าอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาฉีดกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราต้องเขย่าก่อน ไม่ค่อยมีกลิ่นแอลกอฮอล์เท่าไหร่นะคะ แล้วก็แห้งเลย ความพิเศษของเอลโก้อันเนี้ยนะคะ เขาบอกว่าเป็นแอลกอฮอล์ที่สูงกว่า pharma grade หรือว่าสูงกว่า food grade นั่นเอง สามารถฉีดพ่นไปที่ช้อนส้อมมือ หรือว่าเราฉีดมือเสร็จเราสามารถไปจับของแล้วก็มากินเข้าปากได้เลย มีหลายขนาดมากเลย ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่นะคะ ซึ่งขวดใหญ่ก็สามารถจะใช้ได้นาน นี่เดี๋ยวเอามาให้ดู เวลาเราไปซูเปอร์นะคะ พอเราซื้อของเสร็จเราสามารถฉีดของก่อนที่จะยกขึ้นรถได้นะคะ เอลโก้นะคะ ปริมาณสุทธิก็จะอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า บาท สามารถหาซื้อได้ที่แอปช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์เขาไปซื้อที่ไลน์ของ Official เลยก็ได้นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าดีมากจริงๆ แต่ว่าข้อควรระวังของสเปรย์กระป๋องสูญญากาศแบบนี้นะคะ ต้องเก็บไว้ในที่เย็นนะคะ ที่ไม่โดนแสงแดด แล้วก็ไม่อากาศร้อนจนเกินไป และที่สำคัญอย่าเก็บไว้บนรถนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้กระป๋องสเปรย์สุญญากาศเนี่ยเกิดระเบิดขึ้นมาได้นะคะ ต้องระวังไว้นิดนึงต่อไปนะคะเป็น Unsoft A นะคะ แบรนด์สารายานะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่บอกว่ามีแอลกอฮอล์เปอร์เซ็นต์มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีสารคลอเฮกซิดีนด้วยนะคะ เป็นสารฆ่าเชื้อเหมือนกัน ในนี้ก็มีปริมาณที่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง แล้วก็ผสมกับเอทานอล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือจะทำให้การฆ่าเชื้อเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาลองฉีดกันเลย กลิ่นแบบเหมือนแอลกอฮอล์ตีจมูกนิดหน่อย สเปรย์ทุกอันนี้คือแบบแห้งไวหมดเลย ปริมาณสุทธินะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท สามารถหาซื้อได้จากแอปช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไป และอันสุดท้ายนะคะ เป็นแบรนด์ Edward นั่นเองนะคะ มีแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือ ไม่ได้มีสารผสมของน้ำหอมหรือว่าอะไรนะคะ โอเค เดี๋ยวมาลองฉีดกันเลยดีกว่า กลิ่นแอลกอฮอล์แบบตุ่นๆ แห้งไวแล้วก็มีความเหนียวเหนียวนิดนึง ปริมาณสุทธิจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามสิบเก้า บาท ซึ่งถือว่าราคาดีอยู่นะคะ สามารถหาซื้อได้ร้านขายยาทั่วไปเลย และนี่ก็คือแอลกอฮอล์ทั้งหมดที่เราเอามาลองให้ดูกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบเจลแล้วก็แบบสเปรย์ ก็อย่างที่บอกนะว่ามันกลายเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม สามสิบสี่ ของเราแล้วเป็นสิ่งที่จำเป็นของเราแล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไหนเราก็ต้องพกพาติดตัวไปด้วยเสมอนะคะ อย่างที่ฟ้าชอบที่สุดก็คือจะเป็นแบบสเปรย์มากกว่า เพราะว่าแห้งไวแล้วก็เราฉีดแค่ หนึ่ง สอง แล้วเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้เลย เราไม่ต้องแบบรอ สิบ วิหรือว่ารอความเหนียวของมันให้มันหายนะคะ ส่วนเจลเนี่ยก็คืออยากให้ทุกคนแนะนำมาหน่อยนะคะ ว่าแบรนด์ไหนที่ดีที่ไม่เหนียวเลย แล้วก็ไม่ต้องรอนานเลย ซึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณที่รับชมกันนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ กับ Health Addict Review วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย